สำหรับ week นี้เป็นสัปดาห์แรกที่เขากลับมาอัปเดตแบบปกติอีกครั้ง เราก็มาดูของลดราคากันก่อนเลย มันมีรถที่น่าสนใจอยู่ สอง คัน นั่นก็คือ Nero อันนี้เดี๋ยวมีรูปให้ดูด้วย แล้วก็มี อาร์ เอส เอ็กซ์ อาร์ เอส เอ็กซ์ นี่ผมใช้บ่อยคันนี้ มันก็ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็ตามที่เห็นเลยไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ รถลองขับในสัปดาห์นี้มี อาร์ เอส เอ็กซ์ ที่มันลดราคาอยู่ แล้วก็มี เอฟ เอ็ม เจ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Garlet นะ Bravado Garlet Classic มีลดราคาด้วยเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าโอ้ดีมากเลยรถลองขับ ที่ดีไม่แพ้กันก็จะเป็นโชว์รูมของพี่เหม่งซีเมียน นี่ก็จะมี Nero เราสามารถไปลองขับได้ แล้วก็ที่เหลือตามที่เราเห็น Luxury Auto ก็เหมือนกัน มีรถคันใหม่นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะมาคุยกันต่อจากนี่แหละ ต่อจากนี้แหละ สำหรับรถใหม่ในสัปดาห์นี้ชื่อว่า Buffalo อี วี เอ็กซ์ ก็หลายคนจะเดาออกว่าทำไมมันเขียนว่า อี วี ก็คือมันเป็นรถไฟฟ้า ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเทรนด์แบบเป็นเทรนด์ของโลกนะตอนนี้เหรอ ในไทยผมก็เห็นหลายยี่ห้อเหมือนกันที่เป็นรถไฟฟ้าที่ออกมาวิ่งเนี่ย มายี่ห้อผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ แต่หลักๆนี่อัปเดตใหม่ไม่มีแต่รถไฟฟ้าว่ะ รวมถึง Muscle คันใหม่คันนี้ด้วย ราคาของมันนี่ไม่เบาเหมือนกัน ราคาแพงอยู่ แต่ว่าผมลองมาแต่งดูแล้ว มันก็โอเคนะ มีพวกพวกลายอะไรสวยๆ แล้วก็พอแต่งให้มันออกมาดูดีได้ แต่ว่าของแต่งไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ถ้าให้พูดจริงๆอ่ะ บวกกับคนที่ชอบรถคลาส muscle นี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาชอบพวกเสียงของเครื่องหรืออะไรอย่างงี้มากกว่า แบบมันเป็นอารมณ์เหมือนเด็กแว้นเมืองนอกหรืออะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะมีเสียงแบบโดมินิกดอมที่เขาขับในหนังอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าด้วยความรถ อี วี อ่ะ เพราะงั้นก็น่าจะเป็นเสียงปลอมแบบ ถ้าอยากได้เสียงก็ไปหาเสียงโหลดจาก YouTube แล้วก็เอามาใส่ speaker ในรถอะไรอย่างงี้เหรอ ผมก็ไม่รู้ แต่ถ้าให้ดูภาพรวมรถคันนี้มันก็คุ้มคุ้มค่าอยู่นะ ถ้าเราซื้อมาแต่งแบบเอาสวยๆ แค่นั้นพอ ในสัปดาห์นี้พิเศษนิดนึงเพราะว่ามีกิจกรรมแจกของฟรีอีกแล้ว สำหรับอย่างแรกก็จะเป็นเสื้อสีเขียวตัวเนี้ย เขาบอกว่าเป็น bomber jacket นะ แต่ผมว่ามันเป็น hoodie มากกว่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาให้มารูปเดียว แต่หลักๆวิธีการปลดล็อกนี่ก็ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากแพงว่างั้นเถอะ เราต้องซื้อ Operation Terminal แล้วก็ไอ้ Mammoth Thruster Upgrade หรือว่าอัปเกรดที่มันใส่ Jetpack เอาไว้ใน Avenger ของเราอะนะ สองอย่างเนี้ยราคารวมกันก็หลายล้านอยู่เหมือนกัน เกือบ สอง ล้านมั้งถ้าจะไม่ผิด เพื่อแลกกับ Bomber Jacket สีเขียวตัวนี้ตัวเดียว ก็ใครอยากได้ก็ไปซื้อเอา แต่ว่าคนที่ซื้อมาแล้วก็แบบรอรับของได้เลยนะ ซึ่งของมันจะเข้าตัวละครเราประมาณไม่เกินสอง week นะไม่เกิน สอง สัปดาห์ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นหมวกเนี่ย หมวกสีดำมันเนี่ย วิธีการปลดล็อกก็ไม่ยากไม่ง่ายเหมือนกัน ก็เราต้องขายของไปมีราคาประมาณ ห้าแสน ในธุรกิจ hangar ก็ขายตุ้มเดียว ห้าแสน เลยจะ safe สุด เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าเราค่อยๆทบไปได้หรือเปล่า แต่ว่าเนี่ยถ้าขายของเกิน ห้าแสน ในธุรกิจ hangar ก็จะได้รับหมวกนี้ ก็ไม่รู้คุ้มหรือเปล่า ไม่น่าจะคุ้มหรอก ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ไปเล่น mission ใหม่ Project Overthrow ให้ครบ หก mission ซึ่งผมลองเล่นไปแล้วก็ไม่แนะนำให้ใครเล่นเลย แม่งน่าเบื่อมากเล่นไปหลับไปนะ มันก็จะได้รับลายนี้ ก็เออลายก็ rare แหละ แต่ว่าไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะ ผมก็ไม่ชอบอะภารกิจนั้นนะน่าจะเป็นภารกิจที่ห่วยที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ในเอออัปเดตใหม่นี้นะ ต่อมาก็จะเป็นลายของ วี หกสิบห้า Molotov เครื่องบินโปรดของผมเลยนะลำนี้แม่งขับดีมากๆ ลายสวยดีอยู่ด้วย ก็วิธีปลดล็อกนั่นก็คือไปเล่น แอล เอส เอ Operation ก็จะเป็นภารกิจใหม่ใน ดี แอล ซี ใหม่อีกแล้ว อันนี้นี่ถือว่าเป็นภารกิจแนว Contract Mission ที่ดีนะ อย่างน้อยก็ดีกว่าไอ้ภารกิจเนื้อเรื่องไอ้ Project Overthrow เมื่อกี้ ก็เล่นแค่ สาม ภารกิจแค่นั้นเอง ก่อนสัปดาห์หน้านะ เล่นแค่สามภารกิจก่อนสัปดาห์หน้า ก็จะได้รับลายนี้ ซึ่งบอกอีกครั้งหนึ่งก็คือของพวกเนี้ยมันจะเข้าตัวละครเราอีกที พวกเสื้อพวกหมวกอะไรเงี้ย นี่ก็ตามที่ข้อความเขาบอกนะ เขาบอกว่าถ้าเราทำ quest ทำตาม requirement ที่มันบอกเนี่ย ของมันจะเข้าตัวละครของเราภายใน สิบ วันทำการ ก็รอไป <laughs> โบนัสเงินสัปดาห์นี้สุดยอดมากเลยนะ คูณ หนึ่งจุดห้า ของ Project Overthrow นี่หลายคนน่าจะชอบกัน แน่นอนผมประชดนะ ไม่มีใครชอบแล้ว แม่งไม่ถึงคูณสองด้วยซ้ำ ถ้าจะให้คุ้มจริงๆนะ ไอ้ภารกิจเนื้อเรื่องเนี่ย ผมว่าคูณสี่อะ คูณสี่ก็จะคุ้มคุ้มค่ากับการทำภารกิจที่สาม ที่มันต้องไปขับไลจูหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าไม่คุ้มอะเอาจริงๆ สัปดาห์นี้ ของฟรีอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นลายของ Avenger ทั้งหมด สาม ลาย จะเป็นลายเอ่อเขาบอกว่าเป็นลายเขียวกับชมพู จะเป็นลายลายพรางเขียวกับชมพู เออ แล้วก็ลายซานโตคาปราคอยน์ แล้วก็ลายดอลลาร์ดอลลาร์ น่าจะเป็นไอ้ลายที่มันเป็นรูปไอ้แบงค์เงินอะไรได้ๆก็จะได้ สาม ลายฟรีแค่เข้าเล่นเข้า login ในสัปดาห์นี้ ถือว่าคุ้มอยู่ อ้อ ส่วนโบนัสเงินอีกอย่างหนึ่งในสัปดาห์นี้ก็จะมีคูณ สาม Community Series อันนี้ไปเล่นแก้เบื่อก็พอไม่ได้แบบสำคัญไม่ได้แบบทำให้เรารวยอะไร สรุปว่าสัปดาห์นี้มันคุ้มเพราะว่ามีรถคันใหม่ Buffalo อี วี เอ็กซ์ ซึ่งผมชอบนะคันใหม่แล้วก็คันอ่าคันต่อไปเนี่ยอาจจะเข้ามาในภายในสัปดาห์หน้า แต่ดูๆแล้วนี่อาจจะเป็นสัปดาห์ถัดไปมากกว่า แต่ยังไงรอติดตามกันดูว่าคันหน้าเนี่ยจะคุ้มไหม แต่ถ้าให้ผมว่านะคันหน้าแล้วก็เกาดีกว่า เพราะว่ามันทรมาน
Leave me alone!
ถ้าให้ผมว่านะคันหน้าแล้วก็เกาดีกว่า คันหน้าแล้วก็เกาดีกว่า